สวัสดีครับ
สวัสดี อีพี เก้า นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของการเข้าใจเบื้องหลัง
อีพีเก้า ครับผมอาร์ตครับแล้วก็อาจารย์ตุ้ย
ครับผม
นะครับอ่า
เราสนใจทั้งคู่เรามีโอกาสได้ไปดูเนาะงานเยอะแยะ
งานศิลปะในต่างประเทศอ่า
นะเป็นถือว่าเป็น ใช่แล้วก็อย่างที่บอกพอเรา เอ่อมันมากกว่าการท่องเที่ยวอ่ะการที่เราได้ซึมซาบลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจคุณค่าของงานศิลปะเหล่านั้นมันพิเศษมากนะครับ
ครับ อืม ครับ ซึ่งไปแต่ละพิพิธภัณฑ์ก็ฝรั่งกับคนญี่ปุ่นเกาหลีเต็มไปหมดเลย
เออ
แต่คนไทยแทบจะไม่มี
น้อยน้อยเพราะฉะนั้นเรา เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อจะโปรโมทแล้วก็บางคนได้ไอเดียมาพัฒนา
<laughs> อ่า
museum เราให้ดีขึ้นเนาะ
ครับแต่ว่าผมเนี่ยเพราะว่าในยุคนี้คือคนไทยเริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มที่จะหาเวลาหาโอกาสเข้าไปกันครับ
นะฮะ ใช่ใช่
อืมครับผม
ครับ
อ่ะวันนี้อาจารย์มีเรื่องราวไหนมาแชร์ให้ฟังบ้างฮะ
อ๋อมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จะเล่าว่าหลายคนอาร์ตคงเห็นรูปนี้คงรู้จากที่ไหนฮะ
ครับ เอ่ออันนี้ก็ต้องเป็นวิหารน้อย Sistine Chapel ที่วาติกันซิตี้นะฮะ
อ่า ถูกต้องมหัศจรรย์ไหม
คือ
เข้าไปแล้วอึ้งไหม
อ่าคือแน่นอนมันดูอลังการแต่เสียงเดียวคือห้ามถ่ายรูปด้านในเนี่ยเสียดาย
ไม่ได้แล้วมันรู้ไหมมันไล่ออกเลยนะ
เสียดายตรงเนี้ยแหละ
มันเป็นกฎทองที่บอกทุกคนไว้นะฮะ
เออเสียดาย
อุ๊บผมเคยดูเคยโดนคือเขาหยิบโทรศัพท์มาเพื่อจะส่องดู
เออเสียดาย
แล้วก็ไม่บอกผมเข้าใจป่ะแล้วก็ปรากฏไอ้ยามันจับมันไล่ทั้งกรุ๊ปเลย
อืมครับ เนี่ยไงนี่ไงนี่ไง
ไล่เลยมัน strict มากนะฮะไอ้เรื่อง
คือมัน masterpiece แต่ว่าแบบมันดันไม่ให้ถ่ายรูป
เออนะฮะผมก็ไปแอบถ่ายไว้ที่
อืม <laughs> เนี่ยแหละ
<laughs> จะบอกว่าก็ไม่ควรนะฮะก็ต้องตามตามกฎเขาอะนะฮะ
อ่า อ่า ฮะฮะฮะ
แล้วก็กำลังจะบอกว่า <coughs> อย่างที่บอกอาร์ตก็รู้ดี
ครับ
มันมีคลิปที่พี่เคยทำไว้ยาวเลยแต่ว่าวันนี้จะไม่พูดเรื่องนี้
ครับ ครับ
แค่จะบอกว่ามันเป็นงานที่มหัศจรรย์มาก
ครับ
นะพื้นมันโค้งนะต้องหงายหน้าวาดนะฮะใช้เวลาตะลุยวาดสี่ปี
ฮะ
แล้วก็ตัวเองแทบจะไม่มีผลงานวาดเฟรสโกแล้วเฟรสโกนี่วาดยากมากนะอาร์ต
นั่นน่ะสิฮะ
ขนาดในเมืองไทยเนี่ย สมเด็จครูสมเด็จกรมพระยานริศยังไม่ได้วาดเองเลยท่านออกแบบแล้วให้
อืม
ริโกลี่ไหมที่วาดที่วัดราชาเนาะหรือใครก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นเนี่ย
อ่าครับ
มันเป็นงานที่ยากมัน impossible เลย
ฮะ
คือถ้าเกิดเราไมเคิลจะวาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้วไม่ผลิตงานเออพี่ก็ถือว่าเป็น genius ละ
อ่าฮะ
แต่มันตอก รูปแกะสลักอีกเยอะแยะไปหมด
อ่าซึ่งจริงๆ
คือเป็นคน genius จริง
ดูเหมือนเขาจะชอบงานประติมากรรมแกะสลักหินอ่อนมากกว่าด้วยซ้
มากกว่าแล้วก็ไอ้รูปที่เขาอยู่บนใน Sistine Chapel เนี่ยมัน มันเป็นก้อนหินหมดเลยลำๆแบบเหมือน Greek statue หมดเลยนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจเบื้องหลัง
ำฮะฮะฮะ ครับ อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกไงขณะที่เอ่อราฟาเอลเอ่อโทษทีไมเคิลเจโรทำงานให้กับโป๊ปจูเลียสที่สิบสองจูเลียสที่สองเนี่ย
ฮะอ่าฮะ
ก็มีคนหนึ่งที่โป๊ปเนี่ยรักมากกว่าด้วยก็คือราฟาเอล
อ่า อ่าซึ่ง
นะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งขณะเดียวกันที่กำลังทำ Sistine Chapel แล้วไม่ยอมให้โป๊ปดูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ราฟาเอลเนี่ยก็ทำห้อง study
ครับ
อ่าก็เป็นห้องห้องศึกษาส่วนตัวของราฟาเอล
อ่า ครับ
นะฮะ แล้วก็อย่างที่ก็เป็นของราฟาเอลของโป๊ป
อืม
นะแล้วก็แน่นอนฮะรูปเด็ดอีกรูปหนึ่งที่เราต้องไม่พลาดเลยก็คือรูป
School of Athens
ถูกต้องฮะแล้วมันเป็นรูปที่
อ่า
represent ถึงความสนใจยิ่งใหญ่เรื่องของยุคเรเนซองส์เลยโดยเฉพาะ
อืม ก็แสดงความรู้แล้วก็อยู่ในห้องทำงานของโป๊ป
นะ ใช่ใช่นะครับ
อ่าครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างที่บอกนะฮะทุกคนเนี่ยนะคุณต้องไปค้นกันเองแล้วมันก็มีนะฮะ
อ่ามีมีตัวละครนู้นนั้นนี้
ใครบ้าง เออเออเยอะแยะไปหมดคือเป็น
ก็ หลักๆอ่า
เป็นเป็นพูดง่ายๆเป็นนักปราชญ์ยุคก่อนเรเนซองส์ทั้งหมดย้อนไปถึงตั้งแต่สมัยกรีกแต่ว่า
นักปราชญ์ยุคกรีก อ่า ครับ
center เราจะเห็นว่าโครงสร้างของ architecture เนี่ยก็กรีกโรมเลยใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
ไอหลังคาเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อคล้ายๆสไตล์เรเนซองส์เลยนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดใครเห็นหลังคาที่เป็นร่องๆรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคนกลางเนี่ยก็อย่างที่บอกเขายกย่องกรีก
ฮะ
ก็คือเพลโตกับอริสโตเติล
ครับ
เพลโตอยู่ซ้ายเออโทษทีเพลโตอยู่ซ้ายถูกต้องนะซึ่งหน้าเหมือนดาวินชี
เออ
อริสโตเติลอยู่ขวานะชี้ขึ้นชี้ลง
ครับ ครับ
เพลโตจะเป็น concept ซะมากกว่า conceptual ส่วนอริสโตเติลจะเป็นอะไรที่เป็น practical
ครับ
แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้บรรยายรูปนี้แต่จะ
ครับ
หยิบเกร็ดมาให้น่าสนใจว่า พอคุณเข้าใจเบื้องหลังเบื้องหลังนี่เรเนซองส์ศิลปินนี่รักกันไหม
เหมือนแข่งกันมากกว่านะอาจารย์นะ
โอ้โหแม่งเกลียดกันเลย
อ่าแข่งกันนะอ่าเบียดกันเลยเหรอฮะอ่า
ไม่ได้แข่งเกลียดกันเลย นะฮะแบบโอ้โหแข่งขันกันแบบสุดๆแต่ว่าการแข่งขันต้องยอมรับว่ามันทำให้มันฮึดนะ
อืมใช่ใช่
นะมันฮึดอย่างเช่นเอซิสซินแชปเปิลนี่ก็มาจากการที่บรามันเต้เนี่ย
อ่า
เอ่อเป็น architect อาวุโสที่เริ่ม สร้างเซนต์ปีเตอร์เนี่ยไปยุโป๊ป
ครับ อืม
บอกโป๊ปบอกว่า ให้ ไมเคิลแองเจโลถ้ามันเก่งจริงให้วาด
อืม
ceiling สิ
อืมอืม
ซึ่ง บรามันเต้ตั้งใจจะให้ไมเคิลแองเจโล fail
อ่านั่นน่ะสิฮะ
วาดไม่ได้ไม่กล้าวาดยอมแพ้
เออ ฮะ
มันก็หนีไปสองปีนะจนกลับมาวาด
ใช่ เออ
นะฮะมีคนขอร้องให้กลับมาวาดเถอะแล้วก็วาดได้ด้วยนะฮะคือมันมันเป็นอะไรที่
นั่นฮะ อืมอืม
challenge นึกออกใช่ไหมฮะ
ฮะใช่ฮะ
แล้วก็เหมือนกันนะฮะส่วนของ ราฟาเอลเนี่ยก็เดาอีกแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าราฟาเอลไปแอบรู้บอกว่า
อืม
เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกัน
ใช่
และอย่างที่บอกเขาลงเนี่ยเขาลงพวกอัจฉริยะในแต่ละยุค
อืม
นะแต่มันจะมีคนหนึ่งที่ประหลาดมากซึ่งในสเก็ตช์ นะฮะ มีไหมอาร์ต
ไม่มีฮะ
เออ แล้วเขาบอกว่าอ้าวตอนสเก็ตไม่มีแล้วมาใส่ที่หลังเหรอแล้วรู้ใช่ไหมการ
อืม
fresco เนี่ยเวลาใส่ที่หลังเนี่ยไม่ง่ายนะ
อืมอืม
สมมติมันแห้งแล้วเนี่ยอาร์ตจะต้องสเก็ตสมมติไม่มีตัวที่นั่งอยู่ที่พื้นเนี่ย
ครับ
อาร์ตจะต้อง ร่าง บนปูนที่แห้งแล้ว
ครับ
และอาร์ตก็ต้องกระเทาะ ปูนออก
อืมครับ
layer ที่แปะเข้าไป
ครับครับ
และ apply ปูนใหม่ให้เปียก
ครับ
แล้ววาดใหม่ โอ้โหคำถามคือคนนี้คือใคร
ผมทายเลยแล้วกันว่าเป็นคนที่ราฟาเอลที่ก็จ้องจ้องอยู่ที่ห้องข้างๆก็คือไมเคิลเจโร่เนี่ยแหละ
คือทั้งไม่ไม่เออคือมันเอามาใส่เนี่ยมันทั้งหมั่นไส้ทั้งเฮ้ยเฮียมึงก่อนว่า
อ่า แล้วดูหน้าเถอะ
มึงเก่งจริง
ดูหน้าแบบอารมณ์แบบโรบอทจอยอะฮะ
เออแบบแล้วก็ใส่รองเท้าหนังอีกใช่ไหมซึ่งไมเคิลเจโรชอบใส่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
คือคือใจหนึ่งก็คือโอ้โหมึงทำได้ยังไงวะ
อ่า
ใจหนึ่งอ่าเอ้ยมึงหน้าหมั่นไส้อะไรเงี้ยนึกออกปะ
<laughs> ใช่
แล้วก็เอามาใส่นั่งหงอยอยู่คนเดียว
นั่งหงอยอยู่คนเดียว
ซึ่งคนอื่นกำลัง discuss ความรู้เห็นป่ะซึ่งประหลาดไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วไม่มันอุตส่าห์เอามาใส่แล้วก็ถ้าเกิดมาใส่ทีหลังเนี่ย
อ่า <laughs> เออฮะ
จะต้องกระเทาะปูนนะฮะ
อ่าฮะ
ที่ผมมามาเล่าเนี่ยมันมีเรื่องยาวเพราะว่า บีบี
อืม
ซี เนี่ย
ฮะ
เวลาเขาค้นพบไอ้สิ่งแปลกๆเหล่านี้
ฮะ
นะฮะเขาก็ discuss เลยก่อนที่จะทำคนจะไปทำนั่นเอง
ครับ
แล้วก็ พยายามไปถาม professor ทั่วโลกเลย Harvard Stanford Oxford Cambridge โหวตกันเลย
ครับ ฮะ
ปรากฏหกในสิบโหวตว่าไมเคิลเจโรแน่นอน
อ่าอ่า
<laughs> เพราะมันมี sense ของ sarcastic ด้วยนะครับ
ใช่ มันลมอารมณ์นั้นฮะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นเกร็ด เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของ
น่าสนใจ
ยุคเรเนซองส์ที่มันมีการแข่งขันเรื่องอะไรเรื่องนี้นึกออกฮะ
ฮะฮะครับ
ที่คนต้องพยายามที่จะ แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าทำให้คนที่มันโอ้โหพัฒนาแบบเหยียบสุดเลยอะนะ
พัฒนา อ่าใช่ครับใช่ครับใช่
สุดๆเลยสุดเม็ดเลยอะแล้วไมเคิลเจโรก็
ใช่
โอเขาเรียก outlive ทุกคนเลยนะฮะชนะหมดทุกคนราฟาเอลสักพักก็ตายแล้วอายุสามสิบกว่ายังก็เสียดายเลยนะเป็นเพลย์บอยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืมสามสิบกว่าได้ ฮะ ฮะไม่เริ่มจะโลกก็แปดสิบแปดนะอายุ
โอ้มากอายุมาเกือบเก้าสิบอีกสอง
อายุมาก อ่า
อีกสองอาทิตย์แปดสิบเก้าอะไรเพศนี้นะฮะซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
ก็วันนี้มาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเห็นไหมมันสนุกพอเรา
ครับ
ได้ค้นได้หาได้รู้เรื่องต่างๆเนี่ยบางทีมันสนุกมันมีเรื่องราวที่
ครับ
เออแล้วทำให้เราขุดลึกลงไปอีกว่าเอ้ยรู้บริบทมันคืออะไร
ครับ
นะฮะเข้าใจเบื้องหลังก็ยิ่งสนุกนะครับ
ครับโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับเจอกัน
ครับขอบคุณครับ
อีพี ต่อไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ